ชาวเน็ตโยงต่อคู่รักพระนางชื่อดังฝ่ายชายหมดรักเพราะอยากเลิกใจจะขาดก่อนหน้านี้แฟนเพจ เฟซบุ๊ก มาดามเมาส์ได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาระบุว่า พระเอกสุดทนความหวานเป็นพิษฝ่ายหญิงนิสัยไม่เปลี่ยนพร้อมเลิกแต่สุดทนติดที่ตัวพ่อเขาพร้อมตีเอาละสิ แฮชแท็กทนต่อเพราะพ่อแฟน หลังจากนั้นเต๋าทีวีพูลได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่าพระเอกหน้าหยกเตรียมเลิกแฟนสาวจะโดนขู่ทำร้ายจริงหรือเปล่าชาวเน็ตต่างพากันจับทั้งสองโพสต์มารวมกันพร้อมทั้งพากันคอมเมนต์เดากันมากมายถึงคู่รักดังกล่าวอักษรย่อที่หลายคนพิมพ์คอมเมนต์นั้นโยงไปที่คู่ของเบสตรงๆอีกครั้งแต่ก็มีหลายคนบอกว่าไม่น่าจะใช่คู่นี้เพราะเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ยังมีโมเมนต์หวานๆด้วยกันอยู่อย่างไรก็ตามต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาบอกเองจะดีกว่าและประเด็นนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นขอขอบคุณภาพเบสตรงๆภาพแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ